วันนี้มิตรถาพาไปเที่ยว ได้มาเยี่ยม ชมบ้านหาดเล็กนะครับอำเภอคลองใหญ่จังหวัด ตราดนะครับ ซึ่งเป็น สถานที่ชาวประมง นะครับทำมาหากินกันเยอะเลยนะฮะเยอะเลย นี่เรือประมงแท้ๆเลยเนี่ย ฝนจะมาอีกแล้ว เรือของแท้ ท้องฟ้า ให้ดีกำลังขึ้นปลาด้วยโอ้แจ๋วเลย ท้องทะเลนี้มันออกเกาะไหนวะ มันออกไปเกาะกูด
เกาะนภาลัยอะไรเกาะนภาเกาะนภาลัยได้
ฮะ
เกาะนภาลัย
ไม่รู้ เรือลำนี้อยู่ไหนเนี่ยเรือลำนี้ สวยนะ
เออ ถ้ามันมีคลื่นลมทะเลมันก็มีสิทธิ์คว่ำได้
กั้ง น่ากินนะกั้ง
ซื้อไหมพี่
ฮะ
ซื้อไปกินหน่อยนะ
โอ้พี่ผม
ขึ้นเห็นไหมเนี่ยโยนขึ้นโยนขึ้น อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเทแล้วเทเลือกอะไร
นู่นหัวขึ้น อะไรนั่นนะนั่นปูนั่นน่ะ
โอ้โห
ทั้งปูทั้งกั้งเลยนั่นน่ะ เนี่ย บ้านเรือนเยอะมาก แพปลา บ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับตราด โอ้ เป็นจังหวัดตราด เช้านี้ก็เรือประมงกำลังเข้าท่าเทียบท่าเพื่อที่จะขึ้นปลานะฮะขึ้นปลา เอา เนี่ย ถือไว้ทางอย่างเงี้ยแล้วก็กดนี่นะแต่อย่าเพิ่งกดถ่ายผมก่อน โน่เรือมันมา วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนของจังหวัดตราดพอดี สำหรับวันนี้วิทยาถาพาเที่ยวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ